สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ไอ้หนุ่มใหญ่ซามูไร kobelco sk210lc-10 เล่นอ่างเก็บน้ำครับขนาดใหญ่ จัดหนักจัดเต็มกับบุ้งกี๋ 1.1 คิวครับ โอ้ ใบแท็กนี่ถือว่าก็ปกติครับอยู่ที่ 80 เซน 22 ตันกัน 100 กิโลกรัม โอ้ ไปไปมามานี่หนักกว่าเน็กเจนนะเน็กเจนนี่ 22 ครับตอนนี้ 22 ตันกับ 10 บันท้ายก็มีไฟ บูมอาร์มเสริมแผ่นเหล็กพิเศษ เจ้า K5V ครับ เครื่องยนต์ก็นิ่งดี มีกล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ ทำสีมิ้นครับสีมิ้น ถือว่า <laughs> มาร์คเทนอีกคันจอดครับ โน่นครับ ที่ยังไม่ได้รีวิวเลย อ๋อแกจะแต่งสโลป สวัสดีครับป๋า ผม ลุยกันต่อครับ <laughs> ลูกพี่ก็บอกว่าโอ้ ชาติเจริญทรัพย์ บอกโอ้ก็บอกมาถ่ายได้นะครับอ๋อแกคนขับ10 ล้อครับ ชมกันต่อ โอ้น่าจะมีปลาหลดหลายเลยเนี่ย เดี๋ยวดูหลอดไฟครับหลอดไฟ kobelco มีอยู่1 2 3 4 5นะครับ5หลอด5ดวงด้วยกันข้างหน้า ข้างหลังก็จะมีไฟท้ายนะครับ มีไฟท้ายกระพริบ มาเห็นบุ้งกี 1.1 คิวนี่ครับ ถือว่าใหญ่ 5 ฟัน แต่ดูทรงนี่ก็ ถ้าดูกับตัว Mark 10 ตัว 200 ก็จะใหญ่กว่าจริงครับ เทียบกันดู ก็ครั้งแรกที่เห็นนะครับตัว 210 LC แม่ 22 ตัน กับ 100 กิโลถือว่าหนักทีเดียวครับ เจ้าฮีโน่นี่ก็ ยังอึดครับนะอึดทน เงียบกิ๊กเลยครับเจ้า K5V ก็เงียบดี ไล่ไปเรื่อย นี่ครับงานโอ้ยังไม่เสร็จง่ายนะนี่ ไม่รู้จะทำแนวไหนเด้อเพราะว่าฝนมันตก นะครับทุลักทุเลกันเหมือนกัน อีกคันก็แต่ง slope อยู่นั่นครับ โอ้ดิน ส่วนใหญ่จะเป็นทรายครับ ตัวนี้ถ้า ดูดแล้วไปล้างนะทรายจะสวยมากครับนะ ทรายนี่ขาวบ๊ะเลย แม่ บุ้งกีก็ ปกติครับนะทรงเขาจะกว้าง กว้างลักษณะนี้ก็จะอุ้มได้เยอะเหมือนกัน นะครับตัวนี้อุ้มนี่ ประมาณ2 ตันนะครับนะ อุ้มดินประมาณ2 ตัน งั้นถ้าตัก10อุ้มก็20 ตันนะครับ เปิดน้ำลงแล้ว แกะมา น่าจะประมาณ20 วันนะ คือประมาณเดือนหนึ่ง200 ชั่วโมงครับ โอ้ ที่จริงมันมี super long front เหมือนกันนะครับ มีบูมยาว ตัวนี้จะใส่ แสดงว่า roller จะต้องเป็น8ตัวนะครับผมคิดว่า เพราะว่ามันติดโคลนนั่นนับบ่ได้น้องนับบ่เห็นเลย มองบ่เห็น เดี๋ยวบุกไปอีกครับ เดินไปเรื่อยๆ ฮึบ โอ้ต้องแซะครับ มองเห็นไหม roller มองไม่เห็นเลนเต็มเลยครับ <laughs> โอ้แกใช้เหล็กชานอ้อยเชื่อมขอบบุ้งกีด้วยนะครับ โอ้ดูน้ำจะทะลักมา น้ำเริ่มเยอะแล้วครับ ถอยก่อนน้องถอยก่อน ฮึบฮึบ ตักไปเรื่อยๆ ก็ถือว่าได้ดูของดีเหมือนกันพี่น้องนะครับไอ้หนุ่มซามูไร หรือว่าไอ้หนุ่มใหญ่ <laughs> หรือว่าซูโม่นะ ไอ้หนุ่มซูโม่เหรอ นะครับ หนุ่มใหญ่ซูโม่ 1.1 คิว น่าจะใช้โหมดประหยัดครับโหมด eco สวดทรงองค์เอวนี่ดู ก็ดูดีครับนะดูสบายตา สำหรับสีมิ้นท์นี่ครับ Boom arm ก็ปกติครับนะ ใช้ของ ตัว200แล้วครับ ว่าเพิ่ม PC มาอีก10แสดงว่าบุ้งกี๋นี่หนักครับนะ หนักเพิ่มขึ้น แล้วก็ ใช้ roller อีกนะครับเพิ่มอีก บั้นท้ายเนี่ยก็อาจจะน้ำหนักเยอะครับ เพิ่มมาอีก1 ตัน ก็จะสมดุลกันครับแล้วก็เพิ่มบุ้งกี๋ใหญ่ ก็ใช้ได้ครับ สมัยก่อนนี่จะใช้เครื่อง Direct ครับเครื่องมิตซูบิชินะครับ Mark 1 Mark 2 Mark 3 Mark 5 Mark 6นะครับ ใช้มิตซูบิชิ 6D 6D31 Direct ครับ หลังจาก Mark 8มาก็ใช้เป็นฮีโน่ครับ4สูบเทอร์โบของมันเร็ว ก็ ทำให้ มีความประหยัดขึ้นนะครับแล้วก็ ขายดิบขายดีครับนะเจ้า Kobelco ตัวนี้ก็ YN15 นะน้อง YN15 XM แล้วก็กระโดดมา Mark 10 ก็จะออกมา Mark 10 นี่ โอ้ออกมา น่าจะประมาณ4 ปีแล้วมั้งครับนะครับ ก็พัฒนามาเรื่อยๆยังไม่มีรุ่น11นะครับ ยังมีแค่รุ่น10อยู่ อ่ะโอ้เอาแค่12 นาทีพี่น้องเบื่อกัน รู้สึกว่ายืนคุยอยู่คนเดียวรู้สึกง่วงครับเพราะว่า แม่ เล่น ส้มตำกับข้าวเหนียวไปโอ้โหซ้ำนั่นเลยปันนี้ง่วงเด้ นะครับ ง่วง ไก่ย่างอีกพี่น้องเลย ซ้ำนั่นแหละมายืนอยู่กับ ซูโม่ <laughs> ไอ้หนุ่มซามูไรหรือว่าไอ้หนุ่มซูโม่ Kobelco sk210lc รุ่น10ตัวใหญ่ ง่วงนอนนะพี่น้องง่วงนอน รู้สึกง่วง สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator in Truck 0982723752 ปรึกษากันได้ครับนะ ปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่น้องเรื่องทำมาหากินธุรกิจดิน นะครับแต่ว่าเรื่องเงินนี่ตัวไผ่ตัวมันเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ